สวัสดีครับ วันนี้ เราจะย้ายบ่อแล้วครับผมหลังจากที่ซ่อม รถเทรลเลอร์ทั้งวันครับสามวันติดต่อกันเลยครับ ตอนนี้กำลังจะย้ายเจ้ายักษ์เขียวไป บ่อใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมง ครับ หลังจากที่ซ่อมเทรลเลอร์มา สามวันเลยครับ สำหรับทิฟฟี่หม้อลมเบรกนะครับ แล้วก็วาล์วปั๊มลม แล้วก็ลูกสูบปั๊มลมครับ เราจะย้ายเจ้ายักษ์เขียวไปอีกบ่อหนึ่ง นะครับผม รอติดตามชมกันครับ เมื่อวานก็ซ่อมทั้งรถลาก ทั้งรถแมคโคร นะครับยืดแขนออก แล้วงอพับเข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ หม้อลมเบรกก็ เก็บลมได้แล้วครับได้ สี่ถึงห้า ปอนด์แล้วนะครับ ก็กำลังจะย้ายกันเพราะว่าถ้าไม่มีลม มันก็ไปไม่ได้นะครับเข้าเกียร์ไม่ได้เบรกสำคัญที่สุดเลยครับ โอเคครับไปเจอกันที่หน้างาน ข้างหน้าครับ ไปเจอที่บ่อข้างหน้าครับผม ครับผมเราก็มาถึงหน้างานโดยปลอดภัยครับ พาเจ้ายักษ์เขียว มาถึงหน้างานแล้วนะครับผมแต่คืนนี้เราคงจะพักที่ นอกหมู่บ้านก่อนนะครับ ตั้งแคมป์พักกันนะครับ ทีมงานมาสามคันนะครับ เดี๋ยวพี่แมคโครพี่คนขับแมคโครก็จะเอารถไปจอดไว้ในวัดก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะ เอาเจ้า Kobe เข้าไปที่พักเหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ทำการ กั้นสูบน้ำกันนะครับ วันนี้ก็มาทำมันขุดลอกหนองนะครับผมเป็นงานทอย ก็ถึง หน้างานอีก โครงการหนึ่งโดยปลอดภัยครับผมทีมงานเรา
โอ้มันคนละวัดเนาะ
เป็นไงพ่อ
ถ้ามองวัดนั่นไหม คนละวัด
แม่ แม่นครับ
เออ
คนละวัดอัน
วัดวัดบ้านหมองนั่นไหม
งานงานเก่าเฮาอยู่วัดศรีเลืองชัย
เออ
ก็อยู่ติดกันเนี่ย
นี่วัดบ้าน เออนี่วัดบ้าน
แมนอยู่อยู่อยู่ติดกัน นี่ก็บ้านพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อืมเอาไงเนาะ
ครับบรรยากาศ หน้างานคืนนี้ต้องพักที่นี่แหละครับ ในวัดนะครับ หลวงปู่จำวัดไปแล้ววันดีใจแล้ววะเฮามานะ
บ่ทันเห็นอันนี้เดียวมันพวกสิบอกมา
<laughs>
เป็นไรไปไหนแลนมาหัน ทำเก่า
ไป ขันใส่สามขันใส่สี่เรียนลงแต่ว่าขันสามขึ้นฮอดหก
เออ
เออเหยียบแต่ว่าขันใส่สี่เรียนลงแต่ว่าถ้ามันได้รอบขันเฮาเรียนเร็วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นมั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 นขึ้นอยู่มันบ่ลงมัน
นี่กำลังคุยกันเรื่องปั๊มลมอยู่นะครับผม
โอ้สิเลยจอย
โอ้โหลง
ฮะ
เอาปั๊มรถมาสูบน้ำเนี่ยได้ยินเสียงมัน
แสดงว่ามันเกือบเกือบเป็นดีแล้ว
เออแต่ว่าแต่ว่าขันเกียร์สี่นี่
ขึ้นเร็ว
ขันเกียร์สี่นี่ขันเฮาออกตัวใหม่นี่ก็คือลงวันเถอะแต่ว่าคันเฮาเรียนคันมันได้รอบมันแล้วมันมันขึ้นอยู่
แสดงว่าถ้าถ้าเขาเล่นในรอบของมัน จี ซี คือมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ
เออคันคันคันเฮาเร็วขึ้นมันมันก็ขึ้นวันเถอะ
ครับ
แกไปที่แบบนี้จน แกไปที่เอาปั๊มลมมาเป่ามันจะได้ยินเสียงหมด
ครับ
เฮ็ดเรื่องสอนเขาคือมอไซค์ไหม เรื่องสอนเขาคือมอไซค์หาวิธี มันจะได้ยินเสียง
แต่ว่าเกียร์สามนี่บืนเกียร์สามมาเนี่ยมันก็ขึ้นฮอดหก
อ่า เออ บัดนี้เอากำน้ำแป๊บซุ่มพ่นให้มันเป็นฟองหลาย
แต่ว่าหางบ่ซ้ำเก่าตะกี้มันขึ้นฮอดเก้าฮอดสิบสอง
อืม
อยู่ขึ้นเลยคันขึ้นฮอด
อืม
แลนมาลักษณะระยะทางซ้ำเนี่ย
เออ ขึ้นคันคันใส่เกียร์สี่นี่มันจะขึ้นขึ้นไปฮอดบัดนี้ขึ้นไปฮอดเก้าแล้วมันสิอยู่เลยเด้บัด
ตอนนี้ก็กำลังคุยกันเรื่องปั๊มลมเบรกนะครับ
คันเหยียบเบรกมันสิลงมาเห็นบ่ล่ะอันนี้คือคือมันบ่บ่อยู่ปานใดวะ
ของรถเทรลเลอร์
อยากหาอยู่
บ่ท่านนิ่งมันไหน
คันค่อยค่อยเห็นว่าจะหันมาฮอดบ้านน่ะเขาใส่เกียร์สี่มาไว้แล่นลื่นๆลงก็เลย <laughs> เลยเกียร์เกียร์สามบืนเกียร์สามมามันก็ขึ้นคือเก่าอันเถอะ
เกียร์สามมันเปลี่ยนเกียร์ดันนะ
เออเกียร์ดันแล้วมันเร็ว
โอเคครับผมเดี๋ยวพาเจ้า
ปั๊มลมนำ
Kobe เข้าวัดก่อนนะครับ
เกียร์สี่มันเกียร์ซ่าเกียร์
ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม